เห็นไหมคะว่ามีความงอ ทำยังไงถึงจะงอคะ ก็ดึงแบบนี้ อ่ะ เห็นไหม งอแล้ว ก็กดดินเหนียวลงไป อ่ะ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ไม่ได้ สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณบอนไซ on the Rock ก็เดี๋ยวมาพาเพื่อนๆทุกคนนะคะทำเพมหน้าจิ๋วพอดีมีเสียงถามมาว่าขอให้ตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหมว่าทำยังไงภายในหนึ่งคลิปนะคะ ต้องไปตัดเพมหน้ามาชำก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นบอนไซจิ๋วทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเพมหน้าเป็นเพมหน้าจิ๋วนะคะ ถ้านั้นเดี๋ยวจะสอนกอหินด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูทรงกันเพมหน้าที่เราชำไว้นะคะเพมหน้าเนี่ยเป็นไม้ที่ชำง่ายมาก อันนี้เพมหน้าด่างเนาะ อันนี้เพมหน้าใบธรรมดาใบเขียว และอันนี้หมากเมเปิล นี่ไม่ใช่กัญชาเด้อ นี่หมากเมเปิลนะคะ ก็เราจะรู้ว่าใช้ได้หรือยังนี่นะคะ ใช้ขุยแล้วก็นี่เขาออกมาแล้วเต็มที่แล้ว อันนี้คือรากนี้ใช้ได้ ใช้งานได้แล้ว รากแบบนี้ใช้งานได้แล้วเราต้องมาทำอะไรคะ ส่วนมากคือที่งานถนัดของพี่แก้วนี่ก็คือทำไม้เกาะหินนั่นเอง อันดับแรกหาหินมาแล้วก็เลือกไม้เข้ามาเกาะแบบนี้นะคะ อันนี้ยางรัดแกงเห็นไหมอ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่า ชำไว้แล้วหนึ่งเดือน แล้วดึงออกมาเช็คราก เดี๋ยวดูรากก่อนว่าเราจะใช้อะไรแล้วเราก็ค่อยไปหาหินเนาะ คือเพมหน้าเนี่ย อ่า ถ้าสีเหลืองเนี่ยใช้ได้แล้ว เหลืองเนี่ยใช้ได้นะคะ ก็ดู ดูเวลาเราดูดูรากเราดูอย่างนี้นะคะ เวลาดูราก รากที่รอบอย่างนี้ถือว่ารอบแต่อันนี้มันมันคนละขนาดกัน อันนี้เราไม่ใช้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเอาไปทำเกาะหินหรือจะไปทำไม้จิ๋วใดๆทั้งสิ้นก็ตาม เราดูที่รากเขารอบ แล้วก็ในในระดับเดียวกันอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันสูงกว่าชาวบ้านเขาก็ต้องเอาออก กลายเป็นว่าต้นนี้มีรากอ่าประมาณนี้เนี่ยค่ะนะคะ ส่วนมากที่เราเอาไปนิยมใช้ก็จะเป็นไม้ทรงต้นเนาะ อ่า เป็นไม้เกาะหินหรือทำเป็นไม้รากโยง ถ้าเป็นไม้รากโยง เราต้องเอารากไปเลี้ยงต่ออีก เป็นลักษณะนี้ถึงจะเป็นไม้รากโยงได้นะคะ วันนี้ เอ่อ ทำไม้เกาะหินนะคะ เป็นไม้จิ๋วเกาะหิน อันนี้เป็น อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ มีรากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และอันนี้ก็เป็นเพมหน้าด่างด้วย เออ ไม่มีเพมหน้าด่างเล่นด้วยนะเนี่ย อาจจะ อ่ะ แหละ ไปหาหิน ได้หินมาแล้วนะคะ หินนี้เราทำฐานไว้แล้วด้วย เห็นไหมคะ นี่เป็นหินเล็กสำหรับ อ่า สำหรับเกาะ นี่ดูขนาดและความยาวของรากก็พอดีกันนะคะ เรามาตั้งหน้าหินก่อนว่าอันดับแรกเราจะตั้งยังไง ดูแบบนี้นะคะ อ่า เกาะตรงไหนดีนะ นะคะ หนึ่ง ตรงนี้เกาะได้ แล้วก็ตีออกตรงนี้ แล้วรากก็มาประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้โชว์รากนะคะ สอง คือมันมีความม้วน เนี่ยเห็นม้วนไหมอ่ะ ถ้าเกาะตรงนี้ แล้วตีลงมาตรงนี้ รากก็จะได้โชว์อ้อมมาตรงนี้ จะได้โชว์ โชว์ว่าราก รากเลี้ยว นึกออกไหมอ่ะ ท่านี้สวย ท่านี้สวยกว่า อ่ะ พี่แก้วตัดสินใจเอาหน้านี้แล้วกัน แล้วเกาะตรงนี้นะ ต่อออกตรงนี้แล้วขึ้นมาตรงนี้ วิธีการเกาะนะคะ มันง่ายมากเลยค่ะทุกคน เพียงแค่ทุกคนมีดินเหนียว เป็นของตัวเอง สำหรับใครที่ อ่า อยู่ใน อยู่ในกรุงเทพหาดินเหนียวยากนะ แนะนำร้าน เอ่อ ร้านที่เขาขายบัวนะคะ เขาจะมีดินเหนียวไว้ปลูกบัวนึกออกไหม เหนียวเหมือนกัน อันนั้นก็เหนียวเหมือนกัน เช็คนิดนึง เอาก้อนกรวดออก อันนี้พี่แก้วไปเอามาจากหลังบ้านนะคะ หลังบ้านคุณพ่อนั่นเอง มีเยอะไม่ต้องกลัว อ่ะ แล้วก็ อันดับต่อมานะคะ ดู อย่างที่คิดไว้นะ จะให้เขาเกาะตรงนี้เนาะ แล้วก็เลื้อยลงมาตรงนี้ อ่ะ แล้วก็เข้ามาล่องตรงนี้ แล้วก็เข้ามาล่องตรงนี้ คือ อ่า สังเกตดูนะคะ ความสวยของไม้เกาะหิน รากจะต้องมีความคดโค้งแบบนี้ นึกออกไหม อ่ะ เพราะถ้ากัดเกาะตรงๆ มันไม่สวย เพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างคด ข้างบนคด มันถึงจะล้อกันนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เวลาเกาะทำแบบนี้ค่ะ ทำยังไงให้รากคด อันดับแรก เอานี้เอาออกก่อนนะ เหลือใบให้น้อยที่สุด อ่ะ อย่างที่บอกก็คือคล่อมลงไปแบบนี้นะ อ่ะ แล้ว อ่า เห็นรากตำแหน่งเนาะ ที่เราอยากจะให้เขาเลื้อย เลื้อยอย่างนี้ มันจะได้สวย เอารากนี้เลื้อย รากนี้เลื้อย ดู ดูตำแหน่งคร่าวๆก่อนนะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รากทั้งหมด หก เส้น เจ็ด เดี๋ยวตรงนี้โผล่ขึ้นมา อันนี้โอเค ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ก็เวลาเราอยากให้รากเลื้อยทำยังไงคะ ทำแบบนี้ค่ะ อ่ะ แบบนี้ แล้วก็ใช้ ดิน ดินเหนียวเรานะ มาร์กตำแหน่ง มาร์กตำแหน่งแบบนี้ไว้ ดินเหนียวเนี่ยพี่แก้วใช้บ่อยมากเลยนะคะ หนึ่ง เอาไป mark ตำแหน่ง สอง สำหรับไม้เล็กเนี่ยไม่ต้อง mark เลยนะ อ่า เขาจะอยู่อย่างนี้เชื่อไหมว่าหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะ เดี๋ยวเอาตัวที่เอามาให้ดู หนึ่งเดือนดินเหนียวก็ยังอยู่ และสำหรับไม้จิ๋วๆแบบนี้ โอ้ยคุณเอาอยู่ ง่ายมาก คุณไม่ต้องไปหาหนังกระต้งกระติกอะไรมารัดเลยนะ อันนี้คือเขาใหญ่แล้วไง ก็เลยต้องใช้หนังกระติกรัด อ่ะ ขยับมาไว้ตรงนี้ ค่อยๆนะคะ อ่า แล้วก็ เส้นนี้พี่แก้วจะให้ปลายมาแบบนี้ ลักษณะ เห็นไหมคะว่ามีความงอ ทำยังไงถึงจะงอคะ ก็ดึงแบบนี้ อ่ะ เห็นไหม งอแล้ว ก็กดดินเหนียวลงไป อ่า แล้วเสร็จแล้วตรงนี้มีร่องใช่ไหม ดินเหนียวมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งเลยนะ กดเข้าไปลงร่องตรงนี้ก็ได้ นี่ กดให้เขาแนบไปกับร่องหินเลยนะ หลายๆคนคงสงสัยว่าโดนน้ำมันจะละลายไหม ไม่ละลายนะคะ เขาจะอยู่อย่างนี้ ไปจนกว่าเราจะรื้อรากเข้ามา อันนี้แนบเข้าไปในร่อง อันนี้ไฮไลท์เลยนะ จะบอกให้ ถ้าเข้าไปในร่องแบบนี้ มันจะทำให้รากเราคด ปั้นดินแบบนี้เป็นกลมๆเนาะ แล้วก็ยัดมันลงไป เนี่ยมันจะทำให้รากเราแนบเข้าไปในรูหินเลยนะ และไม่ทำอันตรายกับไม้ด้วย อ่า แล้วก็เลื้อยลงมาแบบนี้ เลื้อยแบบนี้ นี่ แล้วก็ให้มันเข้าไปในร่อง เพราะว่าเวลาเข้าร่องเนี่ย มันจะทำให้ เอ่อ ไม้เรากระชับมากขึ้น เนาะ อ่ะ อย่างนี้ นี่เห็นลีลาไหม ดูคร่าวๆแล้วว่า โอ๊ย ออกมา ต้นนี้สวยแน่นอน เอาเข้าไปในร่อง นะคะ ดันเข้าไปเลย ดันเข้าไป แล้วก็ ไหลลงมาแบบนี้ คือเราก็จินตนาการอะนะคะ คือการทำไม้คือการจินตนาการ ว่าไหลลงมางี้ เราต้อง อ่ะ มาอยู่ข้างหน้าบ้าง คือจะไหลไปทางนู้นหมดไม่ได้ อ่ะ มาอยู่ตรงใกล้ๆฐานหินหน่อยนะ อ่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วลากเส้นต่อมาให้ไปทางไหน ควรจะไปที่อื่นแล้วล่ะ ไม่ควรจะไปที่เดียวกัน เนาะ อ่า ไหลลงมาทางนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ดินจะอัดเข้าไปใน ในร่อง ร่องหินแบบนี้ แล้วเราจะ อืม ไปทางนี้ไม่สวย มาทางนี้มั่ง ให้เขาตรงๆลงมา คือข้างหลังน่ะ หลังไม้ไม่ต้องมีรากเยอะก็ได้ อ่า อันดับต่อมาก็ อ่ะ อันนี้ก็ไป อาจจะไปมุดเข้าไปในรูนั้นก็ได้ แต่เราไม่นิยม เราไม่นิยมให้รากมุดเข้าไปในรูนะคะ เพราะรากมันจะหายไป ถ้าไม่มีที่มาที่ไป เราจะหาความสวยเขาไม่เจอเนาะ อย่างนี้ อย่าเข้าไปในรูออกมา มันจะเข้าไปในรูค่ะทุกทุกคน เดี๋ยวจับก่อน จับก่อน นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวดันก่อนไม่ให้เข้ารู เข้าไปในรูเอาออกมา แล้วแปะไว้อย่างนี้ ไม่ ระวังเขาจะ กลัวเขาจะเข้ารูใช่ไหม ทำแบบนี้ ให้เขาแนบไปข้างๆ แล้วก็อัดอินลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย อืม ง่ายไหมคะ แล้วหลังจากนั้นแล้วก็ใส่กระถาง อ้าว ไม่มีกระถาง ประโยชน์กว่ากระถางดำอีกนะคะทุกคน เพราะว่ากระถางดำอย่างเงี้ย เราจะรู้ได้ไงอะว่ารากมันไปได้ยังไงแล้วถูกไหมเออเนี่ยเราต้องมาอย่างนี้เอาว่าอ๋อรากมันถึงแล้ว แต่อันเนี้ย พอเขาใส่แล้วเดี๋ยวเขาเต็มนะ เขาก็ เขาก็ไอ้นี่เองเลยอะง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลย เราจะรู้โดยโดยอัตโนมัติว่าอ๋อมันใส่ลงไปแบบนี้เลยนะกระถางใหญ่เกินไปค่ะเห็นไหมเราลดขนาดกระถางได้ด้วย <laughs> ประหยัด แล้วก็ลดสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ใส่ลงไป ไปโตในนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องมีการรัดแต่ประการใดนะคะ เพราะว่ารากเขายังเล็กอยู่ ไม่ต้องรัด ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาผลงานมาให้ดูที่ทำไว้เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็เอาไปตั้งได้เลย นี่ก็ พร้อมลงปลูก ต้นนี้สามารถออกแดดได้เลยนะคะ ทวนนิดนึงนะคะ เราเราชำหนึ่งเดือนจนออกรากแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาลงกระถางแบบนี้นะคะ แต่งตามที่ใจที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ อันนี้เป็นต้นนี้เป็นเดือนที่สองนะคะ ระยะเวลาในการทำทั้งหมดก็สองเดือน ง่ายไหม ก็ได้แหละ อันนี้สามเดือนค่ะ เย้ คือนี่ก็คือลักษณะไม้ นี่ที่พี่แก้วเกาะไว้นั่นเอง เดี๋ยวรากฝอยมันจะโต พยายามเก็บตรงนี้ไม่ให้เขาโตนะคะ แล้วให้เขาโตแต่ข้างล่าง เพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเขาจะไปหาอาหารนึกออกไหม แต่ข้างบนเนี่ยไม่ต้องหาอาหาร มีหน้าที่กอดอย่างเดียว มีหน้าที่กอดหินให้ให้สนิทอย่างเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องหาอาหาร แล้วเดี๋ยวข้างล่างเขาหามาให้เรากินเอง เนาะ อย่างนี้ เล็มตรงนี้ออกนะคะ โคนราก ต้นนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นนี้มีสี่เส้น แล้วก็ การพิจารณาในการตัดรากออก คือถ้าไหนยาวมากตัดออก แต่ต้องมีรากฝอย นะคะ อย่างพี่แก้วตัดอย่างเงี้ย อ่า พี่แก้วตัดราก รากเส้นเมนออก แต่รากฝอยยังอยู่นะ เพราะอย่างที่บอกว่ารากฝอยต้องคอยหาอาหารให้รากใหญ่ นะคะ แล้วก็เก็บเขาอีกทีหนึ่งด้วยดิน ดินเหนียวนั่นเอง ให้เขาแนบไปกับหิน แบบนี้ และอย่างที่เห็นนะคะ เขาเข้าไปในซอกนะ แล้วทีเนี้ยคับซอกแล้วด้วยแหละ ต้นนี้จะต้องเป็นไม้ที่จิ๋วมากๆ เพราะว่า เอ่อ คือเห็นไหมคะว่าหินเล็กนิดเดียว ต้นเขา เขาจินตนาการก็คือนี่น่าจะเป็นหน้าหิน เป็นไม้จิ๋วมากๆ แล้วจิ๋วมากๆเนี่ยพี่แก้วจะทำยังไงรู้ไหมคะ ก็จะทำเล่นเขาอยู่ตรงประมาณนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่คือความใหญ่ของเขาแล้ว อันนี้ไม่เอาแล้ว เล่นแค่ตรงนี้พอ เนาะ แล้วก็เอากลับ เอาเขากลับใส่กระป๋องเหมือนเดิม แล้วล่ะ ไปดูอีกต้นหนึ่ง วันนี้ทำหลายต้นเลยทั้ง ทั้งกระถางเลยมั้ง ก็คร่าวๆนะคะ ก็ทบทวนนิดนึง อ่า ชำก่อน เสร็จแล้วได้ ได้หนึ่งเดือน เอามาเกาะหินแบบนี้นะคะ แล้วพอครบสองเดือนนะคะ แล้วก็มาตั้งทรงเขาว่าหน้าเขาอยู่ตรงไหน ทำยังไงนะคะ อันนี้คือสามเดือนแล้ว สามเดือนแล้วก็มาดูมาเก็บทรงนะคะ ก็คือตรงนี้ไม่เอา เราเก็บตากิ่งออกเนาะ อันนี้ไม่เอา เอาเก็บตากิ่งออก อ่า เราต้องการตานี้ ตา ตาล่างนี่ เพราะว่าเขาจะได้ตีกลับลงมาข้างล่าง แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาตาล่างนี่นะคะ แล้วดึงลงมาตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่ดึง แล้วก็เลี้ยงเขาต่อ ตอนนี้เป็นระยะตั้งทรงแล้วนะคะ ก็หมายความว่าเนี่ยเดี๋ยวกิ่งเขาออกมาแล้วก็ แต่นี้ก็เล่นได้เลย เล่นต่อไป ก็หมายความว่าจากนี้ไปประมาณสองเดือน ไม่เกินนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะจบแล้วล่ะ ก็คร่าวๆของเพมหน้านะคะ ก็ประมาณหกเดือนจบนะคะ หนึ่งชำ ชำหนึ่งเดือน ลงกระถางอีกหนึ่งเดือน เป็นสองเดือนนะคะ สองเดือน สามเดือนก็ขึ้นมา มาตรงนี้นะคะ และอีกสองเดือนก็เลี้ยงกิ่งตรงนี้ให้ลงมา คือ คือปกติ เอ่อ นี่ นี่คือเรื่อง เอ่อ เรื่องที่จินตนาการไว้นะคะ กิ่งนี้จะลงมาตรงนี้นะ ตรงนี้จะช้านิดนึง ตรงนี้ก็ขึ้นมาเป็น เป็นยอด ตั้งยอดแล้วก็ลงมา เป็นตามสไตล์ของพี่นั่นแหละนะ อ่า เคล็ดลับหนึ่งที่อยากทำ อยากจะบอกทุกๆคนนะคะ เวลาเราอยากให้ไม้เราโตเร็ว อ่า โดยเฉพาะไม้ที่โตเร็วแบบนี้ก็คือเพมหน้า ตัดรากเขาค่ะ พอเขาแน่นแบบนี้ปุ๊บตัดเลยนะ ตัดแบบนี้ ตัดแล้วก็เอาเขาลงมาเหมือนเดิม อ่า ตัดแล้วลงเขา เอาเขาลงเหมือนเดิม แล้วราก ถ้าเราต้องการขนาดนี้แล้วเราไม่ต้องฝังรากนะคะ อย่างนี้เราฝังไว้ใช่ไหม พอใหญ่ พอโตขนาดที่เราต้องการแล้วก็คือขนาดนี้ เอาโชว์รากขึ้นมาบน บนดินเลยนะคะ ต้อง ต้องโดนแดดนะคะ และระหว่างนั้นรัดด้วยยางรัดแกงตลอดเวลา เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาค่อยๆเปื่อยไปเอง แล้วเขาไม่ทำลายรากนะคะ พอเขาแน่นแล้วต่อไปเราก็ไม่ต้องรัดเขาแล้ว อันนี้รัดเขาไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เขาค่อยๆผุก็ปล่อยเขาไป แล้วมันก็ยัง ก็ยังผุต่อนะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแต่ง แล้วก็ต้องไปแล้วล่ะนะคะ แล้วสำหรับใครที่มีคำถามหรือมีคอมเมนต์หรืออยากให้พี่แก้วทำอะไรนะคะ ฝาก เอ่อ คอมเมนต์ไปข้างล่างได้นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ และก็กดกระดิ่งให้พี่แก้วด้วยนะคะ มีความสุขกับการทำงานทุกคนค่ะ บ๊ายบาย